อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ เดี๋ยวมาหาซื้อยางก่อนนะครับยางปืนใหญ่คู่นะครับ อยู่ที่ร้านทรายนะครับผม อันนี้ขุบ ขุบปืนใหญ่นะครับ อ่าของปืนใหญ่คู่นะครับเหลือตัวเดียวนะเนี่ย ใครใครจะเอารีบมาเอานะครับ อ๋อตัวนี้เขามีอันนี้ให้นะครับเนี่ยกันเวลาเหล็กมันทิ่มขาอะไรนะครับ ขุบสองเมตรนะครับ เหลือตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวพาเจก่อนโครงนกก็หมดนะครับเนี่ยยังไม่มาอีกเลย โอ้คนเยอะ คนเยอะมาก คนเยอะแท้ เดี๋ยวพี่สันจะมาซื้อยางครับ ผมสั่งเอาไว้แล้วนะครับน่าจะอันนี้นะ เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ของปืนใหญ่เหมือนกันนะครับ อ๋อตัวนี้เป็น ต้องรอถามเจ๊ดู <laughs> ครับผมสั่งเอาไว้อยู่อันนี้เป็นตัวผ้าใบแปดชั้นนะครับเนี่ย ปีผลิตก็ปียี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้ แข็งปึ๊กเลย สุดยอด อันนี้ผมผมโทรสั่งเจ๊ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอแต่มารับของ อันนี้ก็มีนะครับนี่ ข้อต่อสี่ออกหกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามเจให้นะว่าขายอันเท่าไหร่นะ อ๋อนี่ข้อต่อสี่ออกหก คู่ละ คู่ละเท่าไหร่เนาะเนี่ย คู่คู่เท่าไหร่นะพี่เนี่ย
ต้องถามเจ๊นะครับ
พัน เรื่องนี้เป็นรหัสเหรอ
เป็นรหัสครับ
อ๋อครับ
โทษนะครับ
แล้วแล้วก็ไอไอไอตัวเกียวปรับ
เดี๋ยวปรับอะไรครับ
ปืนใหญ่คู่
เดี๋ยวปรับเป็นใหญ่คู่
เกียวปรับคอขุบอะ
อยู่ตรงด้านนู้น
อยู่ไหนนะ
เดินตรงไป หน่อยนึงนั่นแหละ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ อ๋อนี่นะครับ อันนี้อันละ สองร้อยสามสิบนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไป อ่าเอานี่นะครับไป อันนี้สองร้อยสามสิบบาท เพิ่งรู้ว่าไอ ไอตัวนี้ อยู่ร้านทรายมีนะครับเนี่ยเพราะว่าหาซื้อกันเยอะแยะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเดี๋ยว เดี๋ยวพี่สันวิ่งซื้อมาให้นะอันนี้มันเป็นเหล็กเหนียวนะครับ ไม่แตกนะตัวนี้ เดี๋ยวผมถามเจ๊ดูก่อน เจ๊ไปไหนล่ะ
นี่ที่ไอ้นั่นมาถามมอเตอร์อะไรเมื่อกี้
ใช่เดี๋ยวถ้าแพ้ ตัวไหน อ้าวเรายังนั่งอยู่ตัวไหนเนี่ย ให้ตัวไหนอ่ะ
สองนิ้วสามแรง
เอาเอาสองนิ้วแต่สามแรง เก้าพันกว่าบาทจ้า เก้าเก้าพันสาม
เจ๊นี่ขายยังไงเนี่ย
ขายเป็นคู่ค่ะ
คู่เท่าไหร่ครับ
โหมาขึ้นริ้วเลยเนี่ยเละขึ้นขึ้นริ้วเลย เอ่อคู่หนึ่งแปดร้อยห้าสิบค่ะตอนนี้
แปดร้อยห้าสิบอ๋อครับแต่ผมเอาอันนี้สองอันนี้ไปก่อน
ร้อยสี่สิบหก
เอาอันนี้ไปไว้คืน คู่ละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ออกหก คือว่าเป็นเป็นเหล็กเหนียวนะครับนี่ เยอะแยะเลยยังไงก็ ไม่แตกนะครับจะไม่เหมือนพวกเหล็กหล่อพวกนี้เนาะเนี่ยอันนี้มันเป็นเหล็กหล่อมันจะแตกนะครับ แต่อันนี้ไม่มีแตกแน่นอนนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูยางนะครับผม พี่สันจ่ายตังค์เรียบร้อยละ ระวังกล้อง <laughs> ระวังเตะกล้อง <laughs> อ่านี่นะครับยาง ผมถามราคาให้ให้เจ๊แล้วนะครับก็ คู่ละ คู่ละสามพันสามนะครับยางเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมหาดูให้ น่าจะนู่น อันนี้ไม่ใช่ อ่านี่นะครับ คู่ละสามพันสาม คือว่าไม่ไม่ได้รวมกระทะนะครับ ของปืนใหญ่นะนี่นะครับ ใช่นี้เปล่าเดี๋ยวขอดู ใช่อ๋อนี่นะครับผม ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะจะมืดหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น ยางเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น เป็นผ้าใบ เดี๋ยวผมหาดูกัน อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า อ่านี่นะครับจะเห็นหรือเปล่าเป็นผ้าใบสี่ชั้นนะครับเนี่ย แต่ว่าพี่สันเอาเอาแบบพิเศษมาเลยนะครับเอาผ้าใบแปดชั้นนะครับ เทียบเท่ากับรถยนต์ แต่ว่าอันนี้ผ้าใบสี่ชั้นก็ ถือว่ามาตรฐานเลยแหละอืมอันนี้ก็คู่ละ คู่ละสามพันสามนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาข้างหนึ่งก็ ประมาณพันพันหกเนาะ พันหกพันเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคไป กระทะปืนใหญ่มีไหมเนี่ย ล้อเหล็กเต็มเลย ล้อนกมีไหมเนี่ย ล้อนกไม่น่าจะมีนะครับ มีแต่ล้อสยาม ล้อนกไม่มีนะครับ ไปเราเก็บของขึ้นรถ อ๋อนี่ล้อนกนะครับเนี่ย มีอยู่นะ อันนี้น่าจะวงยี่สิบแปด วงยี่สิบแปดใบห้านะครับ โครงยันมา
สิบเมตร ห้าวา สองเมตร
นี่สาย สายน้ำ
เจาะรูเนาะเจาะแล้ว เรียบร้อยนะคะเดี๋ยว
ครับยกยางให้ผมด้วย <laughs> นี่นะครับพี่สัน ที่ว่าเอาเอาผ้าใบแปดชั้นน่ะเดี๋ยวพี่สันจะเบิร์นยางให้ดูนะครับ <laughs> แรง คู่นี้ครับ นี่นะครับ ผ้าใบแปดชั้น ถ้าเกิดว่าจะเอาแปดชั้นเหมือนพี่สันก็ ต้องต้องโทรหาโรงงานปืนใหญ่คู่นะครับ สั่งเนาะว่าหรือว่าถามดูก็ได้ว่าที่ไหนมีขายนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีขายนะครับ นี่โครงสยาม มีอยู่หกตัวโครงนกไม่มีสักตัว ขุบเข้ามาเอาไปแล้วเนี่ย ขุบปืนใหญ่นะครับตัวสุดท้าย คันนี้ครับสีดำเนี่ย พี่ซื้อเท่าไหร่เนี่ย ครับ เจ็ดพันห้าอ๋อครับ เจ็ดพันห้า แต่ว่าล็อตหลังนี่ไม่รู้นะครับอันนี้อาจจะเป็น คราบคันนู้นแหละครับ ล็อตหลังนี้เหล็กมันขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะขายเท่าไหร่นะ นี่พี่สันได้ยางไปละ โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้ทางนู้น หนักมาก เดี๋ยวกิ้งนะครับ อ่ะขอรีวิวหน่อย <laughs> เป็นปีผลิต สัปดาห์ที่สองปีปียี่สิบเอ็ดเนาะปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นขนาดเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก แล้วก็ตัวนี้สิบเจ็ดบ้างนะครับอ่า เป็นผ้าใบแปดชั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่สันจะให้ดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่านี่นะครับเป็นผ้าใบแปดชั้นนะครับ ที่ว่าอยู่ที่ ในร้านเจเนี่ยจะมีเพียงแค่ ผ้าใบสี่ชั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าแปดชั้นนี่ก็ต้องสั่งพิเศษแต่ว่าแค่สี่ชั้นนี่ก็เหลือๆแล้วนะครับ ใช้เป็นสิบสิบปีนี่ก็ ไม่หมดไม่หมดง่ายๆนะไปเจ้า ดอกยางเนี่ยนะ นี่เขาแกะกล่องขุบไป เอาเครื่องยันมา
ได้สิ
ตัวสุดท้าย
ต้องยกมาใกล้ๆช่วยช่วยยกมา ขึ้นเลยทางนู้นต่ำไว้เลย ต้นโดดโดดโดดต้น
ไหวไหมเนี่ย <laughs>
โอ้พอดีเลยวางก่อนวางวางวางโอเค
เต็มรถเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็น โอเคได้ไหมเนี่ยพ้นไหม
ตัวสุดท้ายนะพี่เขาก็สั่ง สั่งไว้หลายวันแล้วนะเพิ่งจะมาเอาตอนนี้ใครจะมาเอาก็ไม่มีนะครับ หรืออาจจะต้อง เห็นเห็นเจ๊บอกว่าอันนี้นะครับทางโรงงานผลิตไม่ทันเหมือนกันนะครับไอ้เจ้าขุบเนี่ยนะ เดี๋ยวอาจอาจจะต้องรอหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเนาะพี่สันก็ จะไปแล้วนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเจจินก็มา <laughs> สวัสดีครับ
คุบอะไรนะ